เอาแล้ว กัน เกือบเลย สวัสดีครับ วันนี้บ่าวนครพนมกะ มีโอกาส มาครั้งที่สามครับ อี พี สาม สิบเอ็ดมีนาครับ อี พี สาม มื้อนี้ก็มา เที่ยงเที่ยงครับพี่น้อง เตรียมอุปกรณ์มาพออันมันเพราะว่า อี พี สองอัน อี พี หนึ่ง อี พี สองนั้นมันลำบากครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวลงไปมุดเอาลงไปจับปลาครับ ป่านนี้มีอุปกรณ์เสริมแล้ว อี พี สาม <laughs> ครับ เดี๋ยวลองไปติดตามกันครับว่าเป็นยังไงครับมือนี้สีหมานคือ อี พี สองมาครับไปครับเดี๋ยวลองไปติดตามเบิ่ง ขอบคุณเด้อครับขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อครับเด้อฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวนครพนมนำแน่ครับ ก็สู้มาก็สามปีแล้วแต่ว่าก็คือว่าแหละมันเฮ็ดบ่ต่อเนื่องเนาะ เฮ็ดงานไปนำแล้วก็ บ่มีเวลาครับก็เลยเฮ็ดๆหยุดๆเนาะ บางคนอาจสิว่าเอ๊ะหมอนี่เป็นจังได <laughs> เฮ็ดเล่นๆมันมันบ่มีเวลาครับพี่น้องงานหลายเราก็มีภาระ เบิ่งเบิ่งหลานซอย เบิ่งหลานแหน่ซอยซอยลูกครับ วันหยุดก็ได้ไป ไปครับบ่เสียเวลาเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับว่า อี พี สามสิเป็นจังไดครับ <laughs> สิหมานคือ อี พี สองบ่ครับ <laughs> ไปครับไปลุ้นกันครับไป เอามาแล้วหนึ่งแต้ม <laughs> มาแล้วหนึ่งแต้มมาแล้ว ดึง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  เอาเอาเอาไปยังพี่น้อง โอ้ โอ้ปลาเข็งปลาเข็ง เข็งเต็มสองพี่น้อง เอาแล้ว ไม่อยู่ เริ่มสิได้เวลากินแล้ว ใหญ่ฟังและบัดนี้ <laughs> ฟังหันบ่หมานครับเลยใหญ่มาฟังเก่า ฟังหมาน อี พี สอง ลุ้นกันครับว่าบัดนี้ ฟังนี่จะเป็นจังได ฟังผลมันโฮมครับตอนแรก <laughs> ตอนนี้มันเริ่มแดดใกล้สิมาแล้วแดดเริ่มอ่อนแล้ว ใหญ่ฟังนี้ดีกว่าลองเบิ่งครับสิเป็นจังไดฟังในบัดนี้ เวลากินเหยื่อของเขากับประมาณนี้นะครับพี่น้อง สี่โมงห้าโมงแรงนะครับ มันเป็นปลาสาเนาะสาหน้า ดูกันครับเป็นยังไงสิกินบ่มื้อนี้ มือเตรียม อุปกรณ์ตั้งปลามาพร้อม <laughs> สิมานคือมื้อนั้นบ่บ่มีอุปกรณ์กับบ่พร้อม อี พี สองอุปกรณ์กับบ่พร้อมพี่น้อง แต่มื้อนี้จัดเต็มเลย แนวตั้งปลา <laughs> ดาวมาใหม่ <laughs> เป็นจังไดเนาะ <laughs> แล้วแต่มือเนาะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวรอชมสักพักนึงครับเป็นจังได เอาแล้ว ลุ้นกันครับพี่น้องปลายังครับ ลุ้นกันลุ้นกัน โอ้ยอย่าเพิ่งเขาอย่าเพิ่งเขา อุ้ย ยังไม่ยอมยังไม่ยอม อ่า เอ้า อ้าว สำเร็จครับพี่น้อง วันนี้ วันนี้มีตัวช่วย นี่ครับ ตัวช่วยอยู่ทิ้งนิ่งไปนี่ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มโอ้ แต้มสำคัญพี่น้องไปขึ้นฝั่งดีกว่า <laughs> เดี๋ยวกระโดดลง <laughs> นะครับ โอเคพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ครับพี่น้อง ครับ เอาอีกแล้วพี่น้อง กะอะไรมาลุ้นกันพี่น้อง โอ้ยเขาฟังเขาฟัง โอ้ย ขาดไปเนาะ อยู่ไปเนาะ ลุ้นกันพี่น้อง โอ้ โอ้อยู่ป่ะพี่น้อง อยู่ป่ะ ลุ้นกัน เรียบร้อย เต็มสองครับเต็มสอง โอ้ ไปครับ ฟังก่อน ฟังก่อนขึ้นฟังก่อน เดี๋ยวจะ หลุดครับเดี๋ยวจะหลุด นี่ครับ แต้มสอง อ๋อนี่ครับหน้าก็ยังพันได้เกี่ยว รอรถเกี่ยวอยู่ ครับ นี่ครับพี่น้อง แต้มสองครับแต้มสอง เดี๋ยวไอ้คุณพ่อเพิ่นมาให้เพิ่นเอาไป คั่วกันสองตัวตอนนี้ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วล่ะครับใกล้สิมืดแล้ว นี่ครับผลงานตอนห้าโมงแลง รอลุ้นอีกหน่อยครับสิได้ปลาเพิ่มอีกบ่ ตอนแรงๆแล้วปลาไม่ค่อยกินแล้วพี่น้อง กินช่วงสี่โมงห้าโมงนะครับ เริ่มค่ำแล้วเริ่มค่ำแล้วใกล้สิตกดินแล้วตะเวนก็ได้ บรรยากาศก็ดีครับ ผู้ใดเข้ามาชมก็ขอบคุณเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวนครพนม ขอบคุณหลายๆครับ สรุปผลงานก็ได้ปลาตะเพียนสองตัวครับ แต้มใหญ่แน่ แล้วก็ปลาหมอสองตัวพี่น้อง ก็พอได้กินครับ อีกขึ้นมากินหนาเด้อครับเด้อพอแล้วบาดนี้เก็บแล้ว ค่ำแล้ว ครับผมขอบคุณหลายๆครับ